หัวลอยอะ
ได้หัวเรา
เกมดีคุณภาพดี
หัว
เกมดีคุณภาพ พอไม่เอาบัตรมานี่ไล่ตัวกลาง
ทำไมหัวลอยได้แล้วกู
อุ๊ย มี Hunter ด้วย เอาไปทำไม
Wanna see a living person appear out of thin air?
<chuckles> อ่า อยากลองจริง ๆ นะ แบบว่าเรากดตายเกิดใช่ไหม
อ้าว
เองกดรายงานรัว ๆ อะ แต่ถ้าเราตายเราไม่รู้จะทำยังไง มันหวังว่าจะได้นะ
เรา
แค่นี้แหละ
ไป
เฮ้ย อุ๊ย อา อะไรนะ Emoticon เปลี่ยนไปอะ skill อะ จากไอ้รูปหมวกแล้วก็กระต่ายอะ เป็นรูปขี่แล้ว
โอ้ย จะบอกแดงกลางแมวนะ
เฮ้ยเฮ้ยเหลือง เป็นบทอะไรอะ มีบทอะไรบ้าง
โอเคแดงโอ้
เฮ้ย สะกดสะกดระวัง
ยแดงอีก
ระวัง
มาอีกแล้ว
สะกดคิวปิด โอ้โฮ เหนื่อยแทน
ใครใครเป็นคิวบิดนะ
ไม่รู้ คิวปิดอาจจะดีอยู่ แต่สะกดไม่ดีเลยสักนิดเดียว เฮ้ย สะกดแล้วก็เชื่อม เฮ้ย เขาสะกด หนึ่ง คนใช่ไหม แล้วคิวปิดก็เชื่อม อีก หนึ่ง คน โอ้โฮ คงเหนื่อยแทน
ไม่ใช่กดแมวนะเอ้า อ่านไงชัดเจนเลยพี่
สีอะไร อ๋อเอ็งโดนสะกดเหรอ?
ไม่ไม่ผมไม่ได้ไป ไอพี่แดงแดงเอ่อไอแดงแดงอีกตัวหนึ่งมันอยู่ไหนอ่ะไอตัวนี้มันเป็นคิวบิดเว้ย
อ๋อโอเค เฮ้ย เอ็ง เอ็งกดรายงานรัว ๆ ได้เปล่า เราอยากลองตายเกิดอะ เฮ้ย ไม่ได้สิ เราตายปุ๊บ เอ็ง เอ็งก็ตายตามสิ เพื่ออะไรก่อน เฮ้ย แต่ว่าเรา เราไม่ได้เปิดเผยบทบาท
เดี๋ยว
เพราะว่า
แดงแดงอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน
เราเป็นคู่คิวปิด เราเป็นคู่คิวปิด
ไม่
เหรอเออ
ตัวหนึ่งมันอยู่
เรา เราคู่ลูกเรือแล้ว แล้วเรารู้บทอีก เขา โดยที่เขาไม่ได้เป็นคน บอก แล้วเราอะเล่นอยู่ในบทบาทลูกเรือ ฉะนั้นเราบอกได้ไม่ผิดกฎเกมใช่ไหม ใช่ไหมก่อน ใช่ไหม ก่อน ใช่ไหมก่อน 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 ใช่ไหม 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 ใช่
ก็กด report ทำไม ไอ้เรื่องมันมายิงอ่ะ เรื่องมันมายิงไหมเมื่อกี้
ได้ไหม มันมีข้อหาอะไรนะ เอ๊ย ไม่ใช่
ไม่ใช่พี่นัทเหรอใช่เออก็ไม่ใช่ไงผมคนละคนแล้ว
ข้อหา อ้อ
เออคือฟังคือเยะ ไอ้เหลืองมายิงผมนะแล้วมันตายเองอ่ะ
คนดัง
ส่วนไอ้แดงแดงแดงแฝงไว้เนี่ยโบยให้ได้เลย เออ ครับทีมเป็น engineer นะครับผม เดี๋ยวโดดท่อแล้วซ่อมให้ดู
ร่วงไปแล้วมั้ง ขาวดีขาวดี แต่เห็นเมื่อกี้นะเห็น สีเหลืองสองสีทับทิมสองอ่ะเดินด้วยกันนะผมเดินผ่านอยู่อ่ะ
โอ้ยไอเซนไม่เนี่ย
ใช่จริง อ่าเราเราไม่ได้อะไรนะทรยศบทบาทเพราะอ่าเราบอกก็ได้คิวปิดเชื่อมเราใช่ไหมเป็นลูกเรือเป็นทีมลูกเรือแล้วเรารู้บทของอีกคนนึงคนที่ไม่ใช่คิวปิดอ่ะเขาจะเป็นนักสะกดจิตใช่ไหมเราถือว่าทรยศหรือเปล่า
เฮ้ยพี่เรา พี่เราเราเจอไอเซนพี่คนดังพี่คนดัง
ใครอ่ะ
โอ้ย
อ่า
สองแสนเลยนะพี่
เราบอกบอกไว้เถอะเนาะเออไอแดงสองนักสะกดจิตอ่ะโหวตเลยดีไหมอ่ะแดงสองอ่ะ
เฮ้ยไม่รู้อ่ะดิลองลองลองถามไอเซนดูสิ
เองเองจะไปโหวตมันออกทำไมอะ
แดงสองสะกด
เราขี้
ถ้าฝ่ายกลางชนะเองก็ชนะไปด้วย
ไม่อ่าคิวปิดเชื่อมลูกเรือจะชนะกับลูกเรือเท่านั้นไง
เอง จริงๆเองต้องช่วยมันนะเว้ย
ถ้าเกิดคิวปิดเชื่อมกับฝ่ายกลางอะถึงจะชนะ
ไม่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  ไม่
ไม่ เราเราเรารู้กฎการชนะอยู่
ถ้าถ้า
พี่เราเราข้ามไปเราก็
พี่
มันมันไม่ชนะแบบคู่รัก
ข้ามไป เราเราก็ให้ไอ
ตาเนี้ยมันไม่
เองก็ลอง
เซนถาม
ชนะแบบคู่รัก
ให้ไอไอแดงมันไปปาดคนสิมันต่อให้มันเหลือเท่าไอเนี้ยเองลองดูมันชนะไป
ไม่ ถ้างั้นลูกเรือก็แพ้สิ เองเองไม่โหวต
พี่แต่เอ้ยแต่ทัพทีมแดงนี่คนดังจริงนะเนี่ยไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย
ไม่โหวตแดงอะ อืมใครอ่ะเองรู้ป่ะเนี่ยเราเรารู้จักแค่ฮีโร่เพชรเนี่ยเราไม่รู้เลยคนอื่นอ่ะเองเองกดปุ่มรายงานรัวๆได้ปะกดปุ่มรายงานรัวๆกดยังกดยัง
พี่เพื่อน เพื่อนเพื่อนฮีโร่เพชรพี่เพื่อนฮีโร่เพชรไง
เฮ้ยฮัลโหลอ่าเองกดปุ่มรายงานรัวๆยังเราจะได้ไอ้นี่ไง
เพื่อนฮีโร่เพชรไงพี่ไอเซนอะไอเซน
เฮ้ยเองเองหยุดพูดคนดังก่อนดิกดรายงานรัวๆยังเอ้าเออไม่ต้องเล่นละเองก็จะพูดแต่คนดังคนดังไม่ฟังเราเลยเนี่ย
ไม่ไม่เคยพบไม่เคยเจอ
ไม่รู
<laughs> ไม่เคยพบไม่เค้ย
ช่างมันเถอะใช่คนคนดังเขาจะปิดไอ้อะไรนะอ่า
เป็นไรเป็นเสียง
อ่า Battle Pass อะมุมซ้ายอะเหมือนเราเออช่างมันเถอะ
อ๋อ
แต่อืมก็คือเราตอนเนี้ยเราชนะอยู่ในบทลูกเรือหลังจากที่อ่าคิวปิดอะเชื่อมลูกเรือสองคนแล้วอะอ่ามันจะชนะกับลูกเรือมันไม่ได้ชนะแบบคู่รักแล้วการที่ลูกเรือหมดยานอะจะทำให้ทั้งคิวปิดและลูกเรือแพ้ไปด้วยนอกจากคู่คู่ตัวกลางอะตอนนั้นโหวตต้องโหวตแดงนักสะกดจิตตัวสองอะตัวสอง
เออมันก็ชนะได้หลายแบบนะถ้าอยากได้แต้มเยอะก็ช่วยสะกดเถอะงั้นเอาแดงไปเถอะ
โหวตเราทีโหวตเราทีเราขี้เกียจเล่นแล้วอะ
โอ้ยโหวตเหลืองโหวตเหลือง
เหลืองไปบท บทเหลืองไปบทเหลืองไป
เอ้ยน้ำเงินโหวตเหลืองไปเถอะเชื่อดี คือคุณโดนยิงยังไงคุณก็ชนะพร้อมด้วยตัวกลาง ที่เอาเหลืองไปแล้วก็ทับทีมไปแค่เนี้ย เราก็ชนะแล้ว
ก็ได้
เชื่อผม โหวตเหลืองแล้วก็ทับทีมไปแล้วก็จบ
ก็ได้ ก็ได้นะแต่เรารู้ว่ามันไม่จบแต่ถ้ามันจบอะก็คือความรู้ใหม่เลย
เกิดมาไม่เคยออกช่องคนดังสักทีนั่นเนี่ยประมาณแสนซับขึ้นนี้ไม่เคยออกช่องเลยนะ
ถ้า ถ้ารู้เลยก็คือจบเลย ไม่รู้เราเล่นหลายเกมอะ
เองเองฝันหวานอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ค่อยรู้จักคนมากหรอก
ไม่แต่แต่ไม่รู้ว่าจะเอาออกช่องไหมนะ ไม่รู้ต้องดูนอกเกมอีกรอบนึงว่าคนจริง ตัวจริงหรือเปล่า
โอ้โหชื่อหยาบมาก มันไม่จบหรอก เองเองกดรายงานรัวๆได้ปะอยากลองกดยัง กดยังกดยัง เองพูดกับเราหน่อยดิ
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันผิดพลาดเดี๋ยวเราตายคู่นะพี่ เดี๋ยวมันจะชิบหายนะพี่ถ้าเรา
เออว่ะ อีกแล้วเออเองก็ ถ้าเราเป็นวิญญาณนี่เองจะตายใช่ไหม
เนี่ย
อะไรอ๋อคนดัง
เนี่ยเอาทับทีมไป ผมเล่นมาแล้วถ้าเอาลูกเรือออกหมดน่ะ ตัวกลางจะชนะเพราะว่าตัวกลางมันเป็นทั้งคิวปิดเป็นทั้งสะกดไง คือคุณต้องถ้าถ้าอยากชนะด้วยกันน่ะก็คือต้องเอา เอาเอาเอาลูกเรือออกให้หมด นะเอาลูกเรือออกให้หมด
อ่าอ่าเดี๋ยวนะทัพทีมสองฮันเตอร์โหวตทัพทีมหนึ่งกับขาวไม่ต้องโหวตทัพทีมสองจบ
ใช่ใช่ใช่พี่ใช่เลยใช่เลยเอาเอาเอาขาไปก่อนเอาไอตัวแรกเอาขาไปก่อนเลยเอาขาไปก่อนเลยเก็บคนดังไว้ที่หลัง
เออขาวขาวขาว เออขาวโดนสะกด
เอาขาวโดนสะกดแย่ละ
<laughs> โอ้ทีมได้เปรียบ ใครอ่ะเออทำไมเราไม่รู้จัก ขาวสะสะสะกดแล้ว
เยี่ยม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 
สะกด
เอฟซีเราทำได้
อ่า ถ้าพิมพ์สองอ่ะให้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 สะกดไปปาก
อ่าถ้าเราเราเชื่อเขาแหละมันมีโอกาสนะเพราะเราเราไม่แน่ใจเรื่องนี้ เดี๋ยวอะไรเนี่ยทำไมเขาวิบวับวิบวับเนี่ย
พี่ นี่ไงหัวทีวีที่เขาบอกว่าแสนทับอ่ะน่าจะตัวจริง
อ๋อทีทียู
มันยิงไปสองตัว
ไหนดูซิ
เอาอะไรไปชนะ
เอ้ย ขอถามก่อนว่า
อ่ะจริงดิ
ยังไง
จำนวนนักสะกดจิตโอ้โห
ไม่ได้ บอกแล้วว่าชนะแล้วโดนยิงไปสองคนนะ
ชนะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ผมขอดูประวัติ
ตัวแฝงเหรอ เฮ้ยตัวแฝงชนะได้ด้วยเฮ้ยตัวแฝงตัวกลางลูกเรือมันชนะอย่างนี้เลยเหรอ
ให้
ได้มัน
ขอบคุณสำหรับความรู้ใหม่
ก็เนื่องจากตัว
หลังจากเราเล่นคิวปิดมาประมาณหนึ่งพันตา
ตัวกลางมันเป็น
เราก็ได้เพิ่งรู้เนี่ย
ใช่ ผมเล่นคิวปิดมาเยอะ
อ๋อถ้าเชื่อมกับลูกเรือแล้วตัวกลางชนะ
เล่นคิวปิดมาเยอะก็รู้ รู้แบบนี้แหละ
ยังไงก็ทุกคนก็ชนะใช่ปะ
ชนะด้วย
อืม โอ้โหห้าคนฉ่ำๆงั้นแปลว่าตัวแฝงชนะได้กับ
โอ้
นักสะกดจิตลูกเรือก็ด้วยถ้าแค่คิวปิดยิงอะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ถ้าคิวปิดยิงครบอะมันจะชนะไปด้วย
โห คือคือเทคนิคเนี้ยจะเป็นชนะโอกาสเยอะมากเพราะว่ามันเชื่อมห้าคนเลยต่อให้อีกห้าคนสามัคคีกันแค่ไหนก็เสมอใช่ปะ เออนอกจากมีไว้แจ็คอะ
ใช่ใช่
นอกจากมีไว้แจ็ค
ยังไงเราก็ชนะ
ไว้
แต่ว่าเราก็เล่นตามเกมนะเกมอะไรมาให้เล่นเราก็เล่นแล้ว
ใครเสียงใครแปลก
แล้วเกี่ยวกับเกม
ๆเย้
โอ้ย
<laughs> ดีใจไป
เอ้ยพี่เอาตะกาไปไหมพี่เอาตะกาไปก็ได้
เอาเดี๋ยวกดผิด <chuckles> อาตากะเอ้ยเดี๋ยวเราเอาปุ่มไปทำไมเนี่ย
โอ้ไม่นะ
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว <chuckles> เฮ้ยถ้าเราเชื่อมคู่คนอื่นอะแล้วเขาก็น่าจะฆ่าเองได้ไงช่วยโหวตเองอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมี มีแบ็คแจ็คเอ้ย ก็เชื่อมแฝงให้แฝงเดาไม่ได้ดิลูกเรือมันก็ แห้งกันหมด เฮ้ยเราเราเชื่อมนักมายากลกับเองไหม <chuckles>
นักมายากล
เองสนใจไหมเอ้ยไปปฏิกรณ์ก่อนที่เราจะแพ้ทั้งหมดเนี่ย
เขาจะวางป้ายอีกไหม
ระหว่างป้ายนี่เรารีบเชื่อมแฝงไม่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 มีคนไปซ่อมแล้วใช่ปะ
ไม่มี
เดี๋ยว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  ซ่อมดิ โอเคดีมาก กลัวตาย
เกือบแตก
กดปุ่มเราตอนนี้เรามีอยู่หกปุ่ม รวมปุ่มกลางและปุ่มของเองด้วยจะกดรีไปเลยแล้วตาย
แน่
ตุบ
เองจะทำอะไรนะ
โอเค เราไม่รอให้คนตายหรอก อ่า
อ้าว
เราต้องกดก่อนแน่นอนกดรีนักมายากลระวังด้วยนะแต่ว่าเราไม่กดแล้วนะ อ่าให้นักมายากลได้โบยบินบ้าง
<laughs> ทำไมคนได้โบยบินอะ
อ่าแต่ว่า ถ้าเองไปปรากฏต่อหน้าใครอะอย่างแบ็คแจ็คเงี้ยระวังโดน ยิงหัวกลางประชุม อ่าเอาบอกก่อนมีหมอมีสับ มีกับดัก มีกับดักมีมายามีหมออะเองอย่าไปกดโหวตศพนะเองกดโหวตศพโดนรุมโหวตแน่ มีหมอมีมายา เออ
ผมเป็นนายอำเภอนะครับ
<chuckles>
ผมเป็นนายอำ
เป็นวิญญาณเฉยเลย
เออไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรเรื่องเฉยๆนั่นแหละ
ผู้เยาว์ เดี๋ยวใครบอก
เฮ้ยผมวิญญาณอ่ะข้ามไปดีกว่าแฝงข้ามไปนะแฝงข้ามไปนะคิวปิดยังไม่ได้ยิงเลยอ่ะให้ให้คิวปิดยิงก่อนดิ
<chuckles> อะไรนะ ยิงข้ามคู่เลยดีไหม <chuckles>
ขอยิงก่อนขอยิงก่อนคิวปิดยังไม่ได้ยิงเลย
ไอไอม่วงหนึ่งเป็น
นายอำเภอใช่ไหมนายนายอำเภอลองมายิงผมดิ
อ่ายิงยิง
เออยิงไปเลยวิญญาณทิ้งไปเลยอ่ะ
ยิงเราสองนะอย่ายิงเราแล้วกัน
ก่อน
ไอไอหนึ่งคิวปิดไงให้คิวปิดยิงก่อน
เดี๋ยวให้นายอำเภอมายิงผม
เฮ้ยเองรีบเฉลยบทไปไหน
ผมไม่ได้เฉลยพี่ผมกดบทมั่ว
ก็ไม่ก็เผื่อก็เผื่อจบเลยไงเผื่อจบเลยไง
เพื่อนผมเป็นหมอเพื่อนผมเป็น
อ๋อจบไวเงี้ยเหรอ เราจะบอกลูกเรือ เหรอ เราจะบอกลูกเรือเลยดีไหมว่าถ้าเราเชื่อมคู่ลูกเรือลูกเรือจะชนะกับกลางด้วย ต่อให้ไม่เชื่อมกลางก็ตาม
อืมไหนนายอำเภอม่วงหนึ่งใช่ไหมม่วงหนึ่งนายอำเภอใช่ไหมมานี่น้อง
อืม
เดี๋ยวไปแก้ก่อนแก้ก่อนแก้ก่อน
เรายิงเล่นเลยแล้วกัน
แล้วแต่
เออ
ไม่เหลือข้างบนเหรอ
<laughs> เรายิงข้ามคู่ด้วยสุดยอด รอม่วงหนึ่ง
อ๋อม่วงหนึ่งอยู่ไหนม่วงหนึ่ง
ม่วงหนึ่งอยู่แล้วกับเราเนี่ยเองไปไหนแล้วอยู่นี่เออ สะกดเอ้ยไม่ใช่ คิวปิดยิงอย่างมั่ว โอ้โหคัด
เอา
เออ
คัดคน
ไงเธอ
โหวตโหวตน้ำเงินไปดิโหวตน้ำเงินไป
อ่าโหวตตัวสองนะ
รีบไปไหนดีนายอำเภอยังไม่ยิงเลย
เฮ้ย เรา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 พูดงี้ได้ปะเราจะบอกว่านะ เราเคย เล่นคิวปิดใช่ไหมแล้วตัวกลางชนะลูกเรือที่เชื่อมอ่ะเออคู่รักที่เชื่อมกับเราอ่ะจะชนะตามตัวกลางที่ชนะด้วย คือถ้าภารกิจของตัวกลางของคู่เพื่อนเราอ่ะชนะ คนที่โดนเชื่อมรักอ่ะจะชนะ น้ำเงินสองนะ น้ำเงินสอง
เออเฮ้ยพี่พี่เจ้าผมออกไปไม่ได้เฮ้ยแล้วพี่เจ้าผมออกไปไม่ได้
อ่า เฮ้ย อ่าถามก่อน
ไม่ได้นะพี่พี่ทำแบบนี้ได้
ไม่ได้อะไรแล้วได้ก็คือเองชนะก็คือได้เลยไงมันมันอยู่ตรงจบเกมอะ อ่าสับสับได้ปะ ใครใครเป็นสับเนี่ยสับหนึ่งหาสอง
นายอำเภอนะ
ไหน พิมพ์ก่อนดีกว่า
อืม เฮ้ยผมขายดีกว่านะผมไม่เอานะเล่นเงี้ยพอดีผมมีคู่รักอยู่แล้วดิไม่เอาไม่เอาคนนี้ไม่เอาครับไม่เอามันเกย์เกินไปผมไม่เอาอ่ะ ไอ้ น้ำเงินหนึ่งคิวปิดน้ำเงินสองวิญญาณนะมันจับคู่ผมกับม่วงอ่ะผมมีคู่รักอยู่แล้วดิ น้ำเงินสองวิญญาณระวังระวัง
เอ้ย
ใครสับใครสับ
เอ้ยวิญญาณขอเล่นหน่อย
ใครจะสับไหมจะบอกว่า
แบ็คดาวไปดีแบ็คดาวไปดีแบ็คดาวไปดีโหลแบ็คอะแบ็คอะดาวไปดีมึงได้เอ็มนะแบ็ค
นั่นแหละ คู่รักอะ ดาววิญญาณ
ขอวิญญาณขอเล่นหน่อยได้ไหม
อะไรเนี่ยฮัลโหล
แบ็คมึงเดาไปดีแบ็ค
สับสับด้วยสับด้วยบอกก่อนเลย เราไม่โหวต
ไม่ต้องสับมันต้องสับสับทำไม
ก็สับไงให้วิญญาณชนะ
เสียเวลา
เองก็ชนะด้วยอะ โอ้ <laughs>
ใช่
เฮ้ยไม่งั้นเสมอ
จับวะ
ไอ้นั่นน่ะลูกเรือแต่ไม่ใช่คู่รักเราไม่เป็นไรคู่รักเราชมพูสอง <chuckles> ไม่ให้ม่วงหนึ่งค่ะเองเองตามม่วงหนึ่งเลยม่วงหนึ่ง
บอย อำเภอนายอำเภอยิงนายอำเภอ
เฮ้อเหอ เฮ้อเหอ
<laughs> ไอ้เหี้ย
<chuckles> หัวเราะได้อร่อยมากเลย
มายา มายากล
<chuckles>
<laughs> มายากลตาย
แสนอร่อย เอ๊ยไม่ใช่หัวเราะได้อร่อยมาก
มายากลตาย
อา <clears throat> เราคิดว่าไม่น่าไหวแล้วมั้ง
มายากลมาพี่
ถ้าเรายังไม่รีบโหวตตัวแฝงอะ ก็คือแดงออกอะ เราทีมลูกเรือนะ เองก็เห็นใช่ไหมว่ามันขึ้นอะ เออ
ใช่
โหวตน้ำเงิน สอง ไป
เอ
<chuckles>
อ
น้ำเงินสองน้ำเงินสอง
การขอเล่นหน่อยวิญญาณยังไม่ได้เล่นเลยขอเล่นหน่อยใครเป็นแบ็คก็เดามาเถอะขอเล่นหน่อยเถอะ
เดาวิญญาณไปนะ
สีน้ำเงินอยากเป็นวิญญาณใช่ไหม
ตัว สอง เฮ้ย สอง
โหวตโหวตผมมาก็ได้
พอผัวได้ยังอ่ะบอกว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวไปคืนให้ขอผัวก่อนเร็ว
เพอร์เฟกต์ ทีนี้โหวตแดงได้แล้ว
มากแบงค์ทำดีมากทำดีมาก
เฮ้ย เองปล่อยให้วิญญาณชนะ ชมพูกับม่วงก็จะ อะไรนะ ชนะตามด้วย
นี่โอเคผัวผม
ฮา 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 เสมอ
อืม
เกือบแล้วคู่รักเราเกือบแตกแล้ว
ยังยังอยู่
คู่รักเราเกือบแตกแล้ว สับเปลี่ยนไปไหนไม่รู้
เราเรายังสามสามอยู่
เฮ้ย คู่รักเราเป็นลูกเรือทั้งคู่ โอเค ทำ quest เลย ทำได้เปล่า?
อุ้ยทำไม quest อยู่ไกลจัง
ทำเลย ทำเลย ได้ ๆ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  ทำเสร็จให้เรากดปุ่มให้ไหม หรือว่าอะไร โอ้โฮ
ใครลูกเรือใครลูกเรือก็โหวตชมพูไป
ฮะ เฮ้ย ลูกเรือมัน ตัว พูดผิด ชมพูมันคือลูกเรือ ม่วงก็คือลูกเรือ แล้วจะสับทำไมนี่ เองจะฆ่าลูกเรือไม่ได้ เองไม่เข้าใจ อ่า วิญญาณชนะได้ ให้วิญญาณชนะไป เพราะว่า อ่า คนที่เป็นคู่รักจะชนะด้วย จริง ๆ มาโหวตส้มดีไหม จะได้ไม่ต้องกดปุ่ม
อีผมว่าผมจบแล้วนะเมื่อกี้อะผมว่าผมไม่จบแล้วนะแต่ส้มไม่จบเองอ่ะเออก็เอาส้มไปอ่ะอืมตามนั้นแหละเอาส้มไปส้มไปเกมนี้ผมคุมแล้วอะดิอืมเอาส้มไปส้มไป
ถ้าชมพูโดนโหวต ส้มก็โดน เอ้ย เดี๋ยว เอ้ย ช่างมันเถอะ ลบข้อความ บอกว่าถ้าชมพูโดนโหวตม่วงก็ตายนะ แล้วเกมก็จะจบแฝงก็จะชนะ เออเรียบร้อย
รีบไปดิไม่รีบอ่ะ
<chuckles> เดี๋ยว เขาจะโหวตชมพูกันใช่ไหมโอเคไม่โหวตดีมาก แต่ว่าเกมก็ใกล้จะจบแล้วบท
เรียบร้อยแบ็คแจ็คเดาเลย
เขาฆ่าแค่คนเดียวก็จบเกมแล้วอะเหลือแค่เองแล้วนะ
อืมที่เราประเด็นก็คือ quest ผมมันอยู่คนละทางกันเลย
คนละทางคนละทิศ เองเองไปห้อง
นี่ก็ปิด
ก่อน ทำ quest ให้ได้ เองไม่น่าเล่นวิญญาณเลยเองน่าจะเล่นจอมตะกะหรืออะไรเงี้ย ทำอย่างนะโอเคเหลือ quest เดียว อ่าคิดว่าโหวตแดงน่าจะดีกว่านะ
แล้วแต่นะจะเอาชมมาก็ได้อ่ะถ้าชมมาก็
ก็จบเกมดิ
ชมมาม่วงก็ลำบากอ่ะอืม ดูแล้วอ่ะนะ
ลำบากอะไรเอ้ยเอยเดี๋ยวยังไม่จบเพราะยังมีวิญญาณอยู่ แดงเอาแดงไปก่อนหนึ่งคนอีกคนนึงเก็บไว้ก่อนยังไม่ต้องโหวต
พี่ส้มส้มทำอะไรผมอ่ะผมคุมไงผมบอกแล้วเกมนี้ผมคุมไง
เอาคุมจริง
เออ
โอ้ย
เออได้ได้ได้
ยังเสมอ
quest ตรงไหนห้องไหนห้องไหน
พี่ขอขอ quest ปฏิกรณ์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 
เออปฏิกรณ์
ปฏิกรณ์
ปฏิ เกือบแล้วเราพูดผิดแล้ว
ปฏิกรณ์ปฏิกร
ออกเลยออกเอ้ยไม่ใช่ อ่าออกเลยออกเลยออกเลยเฮ้ยไม่ใช่ห้องควบคุมหลักดิออกห้องควบคุมหลักแล้วก็เดินล่างเฮ้ยเอ็งจะออกห้องโรงอาหารทำไมเนี่ย ไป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 ไม่มีคนไม่มีคน เออดีจริงๆ เกือบชนะอยู่แล้ว ถ้าเกิดปฏิกรณ์ที่น่าจะจบแล้วแหละโอ้โห นิดนึง
มันมันข้ามไปดิเดี๋ยวมันมีสับอ่ะอืมมันมีสับอ่ะไม่ใช่หรอกกลัวสับแค่นั้นเอง
ออกแล้ว สอบ ครบ แล้วไม่ใช่เหรอ จบวิญญาณได้ จบวิญญาณได้
ไม่
หีเกิดปฏิกรณ์
เราชนะแล้วทำไม
เองเองอย่ารีบมากเพราะว่าถ้าเองโดนชนนี่เองจะแพ้เลยแต่เราจะชนะแทน
เว้ย
เฮ้ยเกิดอะไรออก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 ไปไปไปทำ
พี่
quest ทำ quest เฮ้ยปฏิกรณ์ไม่ใช่เหรอไปไหนอะ อ๋อ เออเรียบร้อยคู่รัก
แล้ว แดงดิพี่พี่ดูสีแดงดิ
บอกแล้วเองเข้าใจยังปล่อยให้วิญญาณชนะ
แดงร้องใหญ่แล้วอะ
เข้าใจยัง
แล้วแล้วพี่ดูแล้วพี่ดูสีแดงดิสีแดงเดินเกือบถึงพอดีอ่ะยังดีที่มือผมเร็วกว่า
อีกหนึ่งผลงานที่ยิ่งใหญ่
เออ จริง
ผมได้อะทำอะไรผมได้อ่ะ
อี อู เองเห็นไหม
ว่าไงจ๋าวิญญาณอะไรอย่างเงี้ย
วิญญาณ
สวยจัดเลยอ่ะสรุปใครเป็นย้อนนะชมพูย้อนอ๋อหอย
ชนะเนี่ยเห็นไหม เองเข้าใจยัง
ชมพูเป็นย้อน
แต่เรา วิญญาณต้องปล่อยให้วิญญาณชนะโอเคตอนนี้รู้กฎการชนะที่แท้จริงแล้ว